ยังว่ายน้ำไม่เป็น อย่ารีบกระโดดลงสระ
เล่าสู่กันฟัง เรื่องที่ไปเจอมาเล่าสู่กันฟัง แบ่งปันประสบการณ์กันและกัน เล่าสู่กันฟัง ไม่ว่าเรื่องดีหรือร้ายเล่าสู่กันฟัง ให้ชีวิตเราเป็นเรื่องราว
ยังว่ายน้ำไม่เป็น อย่ารีบกระโดดลงสระ เบื่อชีวิตลูกจ้างแค่ไหน ก็อย่ารีบร้อนลาออกมาเปิดกิจการ ทำธุรกิจหรือทำมาค้าขายไม่ใช่เรื่องง่าย การทำธุรกิจมันมีความรับผิดชอบสูงกว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือน ตอนเป็นลูกจ้าง เวลาทำงานก็คือ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น แต่เป็นเจ้าของธุรกิจ เวลางานคือ 24 ชั่วโมง มันมีเรื่องให้แก้ปัญหา ให้รับผิด และให้คิดชอบอยู่ตลอดเวลา ตอนทำงานเราอาจสู้แค่กับงานหรือเพื่อนร่วมงานแย่ๆไม่กี่คน แต่พอเป็นเจ้าของธุรกิจ เราต้องสู้กับทุกคน ทุกอย่าง แม้กระทั่งสู้กับตัวเอง การทำธุรกิจเปิดกิจการมันเหมือนว่ายน้ำเลย วันนี้ถ้าคุณยังเป็นลูกน้องที่ดีของใครไม่ได้ วันนี้ถ้าคุณยังเป็นพนักงานที่ดีของบริษัทไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเป็นเจ้าของร้าน เป็นเจ้าของกิจการที่ดีได้ หลายคนที่รีบร้อนลาออกมาเปิดกิจการตามความฝันสุดท้ายไปไม่รอด ว่ายน้ำในสระยังไม่แข็งแล้วรีบกระโดดลงทะเล มันมีแต่คลื่น มีแต่ลม มีแต่พายุ จะไปรอดได้ยังไง คนบางคนเกิดมาในครอบครัวค้าขาย ยังขายของไม่เป็นเลย คนบางคนขายของมาทั้งชีวิต ยังตอบไม่ได้เลยว่า เป้าหมายของธุรกิจคืออะไร รู้แค่ว่าเปิดร้านไปวันๆ ขายไปวันๆ ดีกว่าเป็นลูกจ้างเขา แล้วมันจะเจริญได้ยังไง ก่อนที่จะขี่บิ๊กไบค์ได้ มันต้องเริ่มจากปั่นจักรยานได้มาก่อน เมื่อไหร่ที่คุณเก่งในสายงานที่ทำจนไม่มีใครกล้าจ้าง เมื่อไหร่ที่คุณสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณรับผิดชอบได้อย่างดี เมื่อนั้นมันจะมีคำตอบรอคุณอยู่ว่าคุณพร้อมที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือยัง คุณต้องประสบความสำเร็จในอาชีพที่คุณทำให้ได้ก่อน แล้วจึงออกไปสร้างความสำเร็จใหม่ อย่าทำเหมือนคนทั่วไปที่ลาออกไปเปิดร้าน เปิดกิจการ เพียงเพราะไม่อยากเป็นลูกจ้างใคร เพียงเพราะเบื่อเจ้านาย เบื่อเพื่อนร่วมงาน เพราะถ้าคิดแบบนี้ คุณก็จะต้องพังเหมือนคนก่อนหน้านี้ ถ้าวันนี้ยังเป็นลูกจ้างที่ดีไม่ได้ คุณจะไม่มีวันเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีได้ คนสำเร็จระดับโลกหลายคนเริ่มต้นจากการเป็นลูกจ้างที่ดีมาก่อน เป็นเด็กเสิร์ฟที่เช็ดโต๊ะอาหารให้สะอาดไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าจะเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ดีได้ เพราะแค่โต๊ะตัวเล็กๆยังเช็ดไม่ทั่ว แล้วจะดูแลร้านทั้งร้านได้ทั่วถึงได้ยังไง เพราะฉะนั้นรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีก่อน แล้วค่อยก้าวไปทำในสิ่งที่ยากขึ้น เป็นลูกจ้างว่ายากแล้ว เป็นนายจ้างยากยิ่งกว่า ยังว่ายน้ำไม่เป็น อย่ารีบกระโดดลงสระ